ครับผมภาณุพงศ์ สุขกฤตนะครับ ทำกิจการจำหน่ายสินค้าไอทีแล้วก็จำหน่าย สินค้า gadget ทั่วไปแล้วก็ทำระบบเครือข่ายห้องประชุมแล้วก็เครือข่ายออนไลน์ครับก็ประสบปัญหาก็คือการเอาธุรกิจขึ้นไปบนโลกออนไลน์ครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเตรียมตัวค่อนข้างเยอะครับ ก็มีครับเพราะว่าทางหน่วยงานที่ผมทำงานด้วยเนี่ยเขาถูกตัดงบลงไปผมก็เลยได้รับผลกระทบตรงส่วนนี้ครับ คาดหวังว่าโครงการนี้จะสามารถช่วยทำให้ผมเนี่ย เอาร้านค้าของผมขึ้นโลกออนไลน์ได้แล้วก็ทำให้ผมมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็มีลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นครับ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการยิงโฆษณาผ่านทาง Facebook ผ่านทาง Google Ads แล้วก็การทำ TikTok เพื่อทำธุรกิจครับผมก็ขอฝากไว้ตรงที่ว่าทางสสวเนี่ยดูแล ผู้เข้าอบรมดีมากครับแล้วก็ให้ความสะดวกแล้วก็ให้ความ สบายใจต่อผู้ร่วมอบรมได้ยอดเยี่ยมมากครับผมก็ขอเชิญ ผู้ร่วมประกอบการทุกรายนะครับผม ให้มาเข้าร่วมโครงการนี้เพราะเป็นโครงการที่ดีมากๆครับแล้วก็อยากให้โครงการนี้จัดขึ้นทุกๆปีเลยครับผม